สวัสดีครับ สุภกิจขยันลงทุนครับ ประกันชีวิตคิดก่อนซื้อ เมื่อไม่นานมานี้ครับ ผมไปเจอกระทู้หนึ่งใน pantip นะฮะ เขาตั้งชื่อหัวข้อว่าประกันชีวิตคิดก่อนซื้อ การทำประกันชีวิตของพ่อสู่การเป็นหนี้ของครอบครัว พร้อมคำแนะนำในการแก้ปัญหา ซึ่งใครนะฮะที่อยากอ่านฉบับเต็มนะฮะ ก็สามารถเข้าไปในลิงก์นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างตรง description ให้นะครับ แต่สำหรับใครที่ไม่ได้อ่านผมจะสรุปเนื้อหาคร่าวๆให้ฟังนะครับ ก็คือว่าทางเจ้าของกระทู้เนี่ยไปเรียนนะฮะที่ต่างจังหวัดมาเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่ง วันหนึ่งก็กลับมาที่บ้านครับ แล้วก็มาช่วยงานที่บ้าน ก็รู้สึกว่าคุณพ่อเนี่ยมีอะไรกังวลใจ ก็เลยเข้าไปนั่งคุยครับ ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณพ่อเนี่ยเขาดูแลกิจการทั้งหมดรวมถึงเรื่องการเงินด้วยทำให้คุณแม่เขาไม่ได้ทราบปัญหานี้เลย คุณพ่อได้นำเงินนะฮะไปส่งประกันชีวิต ซึ่งถ้านับดูเนี่ยมีประมาณ ห้าสิบ เล่ม แล้วยอดส่งแต่ละปีนะครับคือประมาณ ห้า ล้านบาท ตีเฉลี่ยเป็นเดือนนะครับ เดือนประมาณละ สี่แสน กว่าบาท ซึ่งเป็นยอดที่สูงมากๆ นี่ยังไม่นับรวมหนี้นะครับที่เขามีร่วมกับธนาคาร เพราะว่าธุรกิจเป็นลักษณะของเงินหมุนนะครับ ก็เลยมาปรึกษานะครับว่าเราควรจะทำยังไงดี ซึ่งก็มีหลายความคิดเห็นแสดงมาแตกต่างกัน บางคนก็โทษประกันชีวิต บางคนก็โทษคุณพ่อที่ไม่ศึกษาให้ดีเอง เดี๋ยววันนี้นะฮะมาดูในมุมมองของผมว่าผมมองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับก่อนอื่นนะฮะก็ต้องบอกว่าประกันชีวิตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะฮะในการลงทุนเพื่อสร้างความมั่งคั่งให้ชีวิต ซึ่งตรงนี้ผมได้ทำคลิปไปแล้วก็ตามลงไปใน description เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ คนที่มาแนะนำการทำประกันชีวิตขาดสิ่งที่เรียกว่าจรรยาบรรณครับ ซึ่งจรรยาบรรณของคนที่จะมาขายประกันชีวิตเนี่ยจะมีอยู่ สิบ ข้อครับ หนึ่งในนั้นคือไม่เสนอแนะผู้เอาประกันทำประกันเกินความสามารถของตนเอง นั่นหมายความว่าผู้เสนอขายประกันชีวิตต้องสนใจว่าผู้ที่จะทำประกันชีวิตเนี่ยเขามีความสามารถในการที่จะจ่ายเงินเท่าไหร่ แล้วสามารถที่จะจ่ายจนครบสัญญาได้ไหม ซึ่งถ้าเกิดวันนั้นนะผู้ที่ขายประกันชีวิตเนี่ยมีจรรยาบรรณเหตุการณ์นี้ก็คงไม่เกิดขึ้นครับ สำหรับการแก้ปัญหาผมแนะนำว่าควรจะปรึกษานะครับนักวางแผนทางการเงินนะครับ เนื่องจากว่าประกันชีวิตเนี่ยแต่ละตัวจะมีเงื่อนไขที่แตกต่างกัน การที่เราอยู่ๆไปปิดประกันชีวิตเลยเนี่ยอาจจะทำให้ขาดผลประโยชน์บางอย่าง ซึ่งบางทีรออีกนิดนึงก็จะได้แล้วนะครับ แล้วในประเด็นที่สองเรื่องของหนี้สินนะครับ เพราะว่าประกันชีวิตบางตัวเนี่ยอาจจะพ่วงกับเรื่องของการไปกู้หนี้ยืมสินอยู่ ตัวนี้ควรปรึกษานักวางแผนทางการเงินให้ดูแลเรื่องนี้ด้วยนะครับ ครับผมประกันชีวิตคิดก่อนซื้อก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ